เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยบรรยากาศดีมากเลย มีสระบัวด้วย บ้านสร้างใหม่ๆเลยครับหลังนี้บ้านสร้างใหม่เลย บนพื้นที่ถึง3งานครับ ห่างถนนหลักเข้าไปไม่ไกลครับประมาณ2กิโลเมตรได้ถนนเส้นใหญ่ครับเชื่อมระหว่างจังหวัดถนนสาย340เส้นสุพรรณบุรีชัยนาทเข้าไป2กิโลถึงตัวบ้านเลย เดินทางสะดวกสบาย บรรยากาศก็ดีครับตัวบ้านใหม่ๆเลยครับบ้านใหม่ๆพร้อมเข้าอยู่ มี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง มีโรงจอดรถครับพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะครับตัวบ้านครับพื้นที่ใช้สอย100ตารางเมตร บนพื้นที่ดิน3งานครับหรือว่า300ตารางวานั่นเอง วิวภูเขาครับชัดเจนทุ่งนาล้อมรอบวิวทุ่งนาภูเขาบรรยากาศสุดชิลครับเช้าๆเย็นๆมีสายหมอกบางๆด้วย ตรงข้ามบ้านมีคลองสาธารณะนะครับคลองสาธารณะตรงหน้าบ้านนี่เลยครับแล้วก็ตรงข้ามอีกนะครับ เอาไว้ปลูกบัวหน้าบ้านได้สวยๆ ภายในตกแต่งอย่างดีครับใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลัง ท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ครับสามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ราคาเปิดมาที่ 1,350,000 บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดิน3งานครับ วิวภูเขาวิวทุ่งนา สนใจตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ